สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลเฟิร์นนะคะ วันนี้เซลเฟิร์นนะคะอยู่กับยาริสเอทีฟนะคะ คันนี้เป็นเกรดรุ่นสมาร์ทค่ะ ราคา 594,000 บาทนะคะ อยู่ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยหล่อๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหน้าแบบ LED นะคะ แล้วก็มาด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นล้อนะคะ เป็นล้อขนาดขอบ 16 นะคะ เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ มาพร้อมยางแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้านะคะอยากเปลี่ยนล้อเซลล์ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ มาให้พร้อมเลย คันนี้นะคะตกแต่งกันสาดนะคะ จาก โตโยต้าของแท้ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มนะคะ คันนี้ลูกค้าน่าจะติดมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าเตรียมส่งมอบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายก็นี่เลยค่ะ จะมีสัญลักษณ์นะคะยาริสเอทีฟนะคะ ตัวนี้จะมีแจ้งเลย แล้วก็เป็นโลโก้นะคะโตโยต้านะคะ สีเงินนะคะ เดี๋ยวคันนี้จะสงวนภายในไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเตรียมส่งมอบแล้ว แต่ว่าภายในเกรดรุ่นสมาร์ทนะคะ ก็จะ เป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ก็จะอยู่ที่ 1,200 ซีซีนะคะ ในเรื่องของความประหยัดนะคะ คันนี้ประหยัดมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบใช้ในเมืองหรือใช้2คนสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับแคมเปญคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยนะคะจะอยู่ที่ 0% 48 เดือนนะคะสำหรับลูกค้าที่ดาวที่ 25% ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถ ตกแต่งใส่สเกิร์ต ล้อแม็ก หรือจะแต่ง อะไรตรงไหนแจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ เซลล์เฟิร์นสามารถจัดทำให้ได้นะคะ หรือมีงบออกรถเท่าไหร่ก็แจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ แต่เบื้องต้นก็จะออกรถอยู่เริ่มต้นที่ 29,000 บาทนะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 หรือ 96 ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเซลล์เฟิร์นฝาก รถ เอทีฟ สมาร์ทคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับ ยาริสเอทีฟนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 เกรดรุ่นนะคะ ก็จะเป็นสปอร์ตนะคะสมาร์ทแล้วก็พรีเมียมพรีเมียม luxury นะคะสำหรับวันนี้เซลเฟิร์น ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ